สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ 13 ศุกร์ 13 มิถุนายน 2568 นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะครับวันนี้บรรยากาศพอไปได้นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ฝนตกปล่อยๆนะครับ ฝนตกลิ้น <laughs> ครับเวียดนามเข้าหลายนะครับ เวียดนามที่มุกดาหารที่สระแก้วก็มานะครับ เวียดนามสระแก้วมาเนี่ยเวียดนามมุกดาหารเวียดนามนครพนมมานะครับ เมื่อนี้นะครับ ซื้อขายกันแต่ว่าราคากับเวียงเล็กหน่อยนะครับ มีตัวถือตัวแพงครับ ตัวใหญ่หลายก็บ่ซื้อเนาะเวียดนาม <laughs> ใหญ่โพดบ่กล้าซื้อ เวียดนามก็ซื้อหลักหมื่นซื้อดีนะครับวันนี้นะครับ ยังขาดกันอยู่นี่นะครับ ใจกันมาสิจบกันมันนะครับ สามตัว52,000เวียดนามให้นะครับ พ่อค้าเวียดนามให้45นะครับ สามตัวนะครับ ยังยางวนอยู่นะครับยางวนอยู่นะครับ ต่อกันยังขาดกันหลาย ขาดกันเกือบ5-6 พัน 6,000 7,000นะครับ ต่อลงต่อลง อ่ะยามเบิ่งทางนั้นกันนะว่าเลี้ยงมัน มีเบอร์บ่ เอา สาว ควายสาวขนาดกระทัดรัด แต่ควายแม่เลยนะควายเอา125บวก ใส่125บวกแน่นๆครับ สาวหน่อย สาวได้แขว ฟันแท้หนึ่งคู่คู่ที่สองกำลังสิขึ้นนะครับ ครับควายอายุประมาณ3 ปีนะ3 ปีนะครับ กำลัง
เอาไปยังไงขึ้นมีแต่มานี่ ไปจะไร
<laughs> ขาดกันหลายให้เสียงว่าขึ้น เอาแม่สาวเจ้าบ้านนะครับแม่สาว
คู่นี่40,000กว่าครับ
เอาสี่เท่าไหร่ครับ
43
43สองตัวนะคู่นี้สี่ครับ 43,000นะครับ แน่นๆตีใส่เนื้อก็ตีตัวละ20,000ต่อได้หลายครับ43นะครับสองตัวนะครับ เป็นแม่กับลูกกันเหมือนนะครับ บ่เห็นน้องนะครับบ่มีน้อง <laughs> ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
061
061
709
709
2079
2079น้องครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ เอาเบิ่งนะ สูงประมาณ125บวกนะครับ120 125บวกครับยาวอยู่นะครับ แน่นดีนะครับ สายเตี้ย เอาไปพัฒนาสายเตี้ยงามนะครับงามเนาะ เนื้อแน่นนะครับ ขนาดกระทัดรัดเนี่ยนะครับ ขายหมื่นหมื่นปลาย20,000นะครับหมื่นปลาย20,000ขายง่ายนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับรุ่นนี้นะครับ นะครับเนื้อแน่นเนื้อดีนะครับ ครับ ทุกมือนี่ราคา ถูกขายง่ายนะครับ แม่ลูกเจ้าบาทนะครับ แม่ลูก
35,000
35,000เหมือนครับ เรารวย27บวกครับ 35,000นะ แม่กับแม่ม่านครับ แม่กระทองนะสองตัวสามหัวใจนะ สองตัวสามหัวใจเอาผู้ใดไปเลี้ยงนะครับ ครับ มีหมองนอนน้ำมีเลี้ยงนะแม่กับม่านใหญ่แล้วนะครับ ลูกก็ใหญ่แล้ว ลูกก็ใกล้สิได้ขายแล้วนะ35แม่ลูกนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ นะครับ ม่านใหญ่ๆนะครับนะครับไข่ก็ใส่ได้เด้อไข่สองหน่วยอยู่นะครับ ไข่ก็ตรงดี หนาวครับไข่หด <laughs> สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
701
701
3324
3324นะครับ สนใจโทรมาสอบถามเอาเล็บงามนะครับ ครับ เล็บงามจมูกสวยนะครับ เล็บงามจมูกสวยนะครับ หน้าตาดีนะครับอ่างลึกนะส่วงแคบดีนะครับ สวาบแคบนะครับ เป็น ขนาดกลางๆนะครับ ขนาดกระทัดรัดนะครับ127 130นะครับแม่เพิ่นนะครับ ผู้ชายก็หนารออยู่นะครับ หนารออยู่ มันมีแม่หมันบ่ใหญ่ๆนะแม่หมันนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆ เครื่องเพศน้อยๆนะครับหดๆลักษณะหมัน เป็นจั่งใดได้กัน มันได้กันบ่ทางนั้น ได้กันอีหลีบ่สามตัว45,000 <laughs> เอาห่มมาบ่มีห่มถ่ายบ่ได้เนาะ ถ่ายบ่ได้เด้อบ่มีห่มถ่ายบ่ได้เนาะ ครับ มันได้กันเนาะ สิได้กันบ่นี่ รูป ซื้อยาก <laughs> แม่ใหญ่ๆสอง ครับเอ้า เขียนบิลแล้วได้กันแล้วตัวนี้ สามตัว กำลังตบ
เอา7,000ไป บ่ไปเจ้าก่อน ขอต่างคนต่างขอกันแต่เจ้าบ่ได้ยากหรอก เอา 7,000 เอาบ่ได้หยังเอาซื้อ6,000เอาบ่ตัวเจ้าดอก
อืม
ฮะ ไปแล้ว อย่าง 47
47 3ตัวนะครับจบกันที่47นะ เปิดมาหา12จบกันที่47นะครับ3ตัว เอา TR 21 22 สองตัว สี่ สองตัว40,000กว่านะครับแม่นี่สูง135นะครับใหญ่ยาวนะครับ135 36ครับใหญ่ยาวนะ
มันได้อยู่มาเป็นครู
135
มันบ่รู้ดอกเดียวมันได้กินอยู่ดอกแต่ว่าปันจะกินกันหลายกินกันหน่อยๆมันจังขึ้นฮอดกัน
อันนั้น47อันนี้40ได้กันหลายมันได้เนาะครับ
46,500ครับ
46,500อยู่นะครับ
เทวันลุงน้องมายัง
ครับ46,500 สองตัวนะครับสองตัวนะครับ เบอร์22กับ21 22นะครับ21กับ22นะครับ ใหญ่ๆนะครับ46,500 สองตัว46,500ครับ
ไปขายละเอียดแต่ว่ามันโอนเขาดูลงมาว่า10กว่าตัวมันได้ขึ้นไปมัน
เมื่อนี้บรรยากาศฝนตกปล่อยๆนะครับ
ขายเบิร์ดเท่าไหร่นี่ขายเบิร์ดจุด
บ่แสน
พอคู่นี่เท่าไหร่
40,000
คู่นี่ผม47
มันใหญ่เงี้ยนะ เนี่ย สองตัว40,000กว่า <laughs> สองตัว40,000กว่ามึงนะ เมียบอกเมียพันหนึ่งครับ อ่ะนะครับวันนี้กับบรรยากาศพ่อสังเกตนะครับ บรรยากาศพ่อได้เบิ่งอยู่นะครับคึกคักอยู่นะครับได้ขายหลายอยู่นะครับ พ่อได้ขายดีๆอยู่ โอ้อย่างนั้นมันคืองามแต่นะ พอพันแต่นะไปเบิ่งพอพันกันนะ ได้สูงแต่ว่าถ่ายรีบนะครับถ่ายมันรีบตัวนี้ โอ้ บ่คือดอกนะครับ ถ่ายมันรีบ แต่ว่าเขายาวๆครับ
สวัสดีครับ 25,000ครับ แล้วตอบป๊อกๆกันไปเถอะล่ะ
เปิดไปเศร้าหาสันฝามันว่านะครับ เศร้าหา นะครับไข่สองหน่วยอยู่นะครับ เศร้าหา สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ เบอร์โทรเบอร์หยังนะครับ
085
085
301
301
0215
0215เป็นต้องสนใจโทรมาสอบถาม นะครับสูงใหญ่ยาวถูกท้องสูงครับครับ เขาสวยนะครับขวัญสองทาง13 เดือน
38
138นะสวงดีนะครับอ้างลึกนะครับ ถ่ายแคบไปหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าโครงสร้างใหญ่ยาวนะครับ ครับ มันบ่ทันเต็มมันบ่ทันเต็มนะครับ ไปเติมเอาได้อยู่นะครับ ครับ แล้วไข่สองหน่วยนะครับ ลูกทองสุกกุศลครับ เบิ่งเขานะเขายังกลมๆอยู่นะครับ เขายังกลมๆอยู่นะครับ เขายังกลมๆอยู่เลยนะครับ นะครับ ลูกทองสุกนะครับ ครับ ไปเติมเอาถ่ายรีบนิดนึงนะครับ ครับอ่ะพ่อได้เบิ้งครับพ่อได้เบิ้ง